นะครับเสาร์นี้จะพามายามแยงนะครับทุกท่าน ว่าสิหมานบ่นะครับเนาะ หมายพอได้ปนอยู่นะครับ เห็นบ่ มีปลาดิ่นนะครับมีปลาดิ่นมีปลาดิ่นเห็นบ่ ไปเทถุงแยงมันนะครับ นี่นะครับบ้านเฮา อายุหากินฝนตกมากอะพอได้ปนได้ต้มนะครับ มันก็ เป็นความสุขอยู่ครับเงินคำไม่ค่อยมีใส่หรอก <laughs> นะเดี๋ยวผมมีเทถุงแยงให้เบิ่งมาเสด็จจักโตเนาะ มาลุ้นน้ำกัน มีปลาอย่างแน่นะครับ เดี๋ยวล้างน้ำจังหน่อยกัน นะมาลุ้นครับพี่น้อง เอ้ยนะครับ ก็ได้ต้มก็ได้ต้ม ดุกปลาดุกนะครับก็ได้ต้มปลาดุก เห็นไหมครับ ปลาดุกนะครับแล้วก็ปลาคอ หอยก็มีนะครับ เดี๋ยว ขอมัดแงงก่อน มัดแงง อากาศดีครับวันนี้ มัน สงสัยพายุเข้าครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนได้เสาเลยนะครับ ฝนจะทำท่าจะตกกันละครึ้มฟ้าครึ้มฝน กระดอว่าในเกี่ยวครับพี่น้องเหลืองเต็มทงแล้วครับ น้ำท่วม บุโพอะไรหมามากัดแงงครับ โผน้ำมาจักหน่อย อ่ะเป็นว่าเสาร์นี่นะครับพอได้ปนพอ